ตรงนี้มีร้านกาแฟนะคะ ให้นั่งก็มาถึงก่อนขึ้นรถ เนี่ยจะมีรถขึ้นนี่ อ่ะขึ้นเลยลูกขึ้นเลยลูกว้ายว้ายว้ายไปแล้วไปแล้ว เราจะไปดูถ้ำแล้ว เราจะไปดูถ้ำ
กล้ามานี่ กล้ามา
มีคนยังมีคนมาอีกลูกยังมีคนมาอีก
ขึ้นเลยครับขึ้นขึ้นเขาขึ้นเขา
นั่งได้นะคะนั่งแล้วนั่งแล้ว ค่ะ ต้องจ่ายค่าบริการปะ
เราต้องจ่ายค่ารถใช่ไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เราก็ลงรถมาแล้ว เมื่อกี้เจอเพื่อนแพตตี้ด้วยนะคะ หลายตัวเลย แต่ว่าถ่ายไม่ทัน
นะคะเป็นค่ารถไปกลับแล้วก็ค่าบริการสถานที่
อ๋อ
ค่ารถไปกลับคนละสิบห้าบาทค่ะแล้วก็ค่าบริการสถานที่สิบบาทรวมกันแล้วเป็นยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งท่านนะคะ
อ๋อคือคือเดี๋ยวจ่ายตรงนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คือรถอะค่ะมาซื้อตั๋วด้านบนใช่ค่ะ
อ๋อ มาเสียเสียที่นี่อ๋อ ที่นี่เราก็มาซื้อตั๋วตรงนี้ก็คือไปกลับเราก็ตรงนี้ เราไม่ต้องเอารถขึ้นมาเอง ก็จอดที่ที่วัดเหมือนเดิม
โอเคโอเคจำเข้าใจละ
ค่ะ
เก็ตละ
ไป แล้วนี่ขึ้นตรงไหนอะคะ
บันไดซ้ายมือด้านในเลยค่
บันไดซ้ายมือ
ไปห้องน้ำก่อนไปฉี่ให้เรียบร้อย
ะ
ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวค่อยลงมาทีเดียวเลยไปเลย
เข้าทางไหน
เข้าทางไหน
ด้านในเลยค่ะบันไดซ้ายมือค่ะ
นี่นี่นี่ทางนี้
อันนี้
ขวดน้ำนะคะเอาใส่ไว้ในเสื้อเลยลูกเดี๋ยวลิงแย่งลูก
อุ้ย นี่เห็นไหม
เอาเอาหย่อนเอาขวดน้ำมาหย่อนไปในเสื้อหนูลูก
เอาเสื้อใส่เข้าไปเงยคอ ไม่น่าจะเอามาตั้งแต่แรก
เอาใส่กระเป๋าพี่พี่ไปได้ไหมคะ
เออใส่กระเป๋าอ่ะ
ได้ใส่กระเป๋าพี่มาหันหลังมา ขยับมาเลย
บันไดซ้ายมือด้านในเลยค่ะ
แพตตี้ เปิดซิปหน่อยลูก
เราจะไปหาลิงเหรอ
ไม่ข้างบนเขาจะมีลิงด้วยไงลูก จริงๆฉี่สักหน่อยก็ดีนะ ไปฉี่ก่อนนะ
No
เดี๋ยวต๊อปก่อน
เก็บโทรศัพท์ก่อน
ทีนี้ก่อนขึ้นถ้ำนะคะ ก็จะ ทำการปลดปล่อยให้เรียบร้อยก่อน ตรงข้างบนนี้จะมีที่ฉี่นะ ฉี่ก่อน เพราะข้างบนเขาจะไม่มีที่ฉี่ให้นะคะ ฉี่ข้างล่างให้เสร็จสับนะ ขออนุญาตเดี๋ยวต่อนะ โอ้ ชันมาก ชันมากค่ะทาง ชันค่ะ พระบอกอย่าให้อาหารลิงนะคะ ให้ตังค์มันให้มันไปซื้อเอง ตอนนี้ นี่เรากำลังจะเข้าไป โอ้โห ทุกคนอลันสวยมาก สวยมากๆค่ะ โอ้สวยมากๆทุกคน สวยมาก สวยมากๆสวยมากๆค่ะ อยากบอกว่า ในกล้องนะคะ สวยไม่เท่าสายตาที่เห็นจริงๆเลย อืม และตลอดระยะเวลาที่เราถ่ายทำเนี่ย เราถ่ายกันอยู่เนี่ย ก็จะมีเสียงเหมือนกับ เสียงแบบธรรมชาติอะเราไม่รู้ว่านกอะไรอะมันมีเสียงแบบนี้นกหรือค้างคาวปะ หรืออะไรยังไง โอ้เขาบอกว่าสวยจริงๆค่ะ สวยมาก เขาจะมีเสียงแบบนี้ตลอด เรามาถึงกันแล้วนะคะ วัดถ้ำเขาหลวงนะคะ ถ้าใครมีโอกาสผ่านหรือแวะเข้ามาได้ก็มานะคะ สวยจริงๆ สวยมากกว่าที่กล้องเห็น คือมันได้ทั้งจิตใจที่แบบโอ้สวยมาก โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพ อ่าและแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้นะคะ อืม เป็นอะไรที่สวยมาก แสงสอดสาดส่องลงมาตรงเนี้ย แพตตี้ มาชอบมากมากเลย ขอเก็บรูปหน่อย แพตตี้หันหน้ามาค่ะ แพตตี้กับอ่าเพื่อนเลยลูก สวยมาก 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 แล้วก็มาต่อกันที่ด้านใน จะเห็นว่า พระเยอะมาก นะคะ แล้วก็สวยมากด้วย ขอบอกว่า ได้มาสักครั้ง ถ้ามาที่นี่แล้วไม่ได้มานี่แบบเสียใจแย่เลยนะ ดูสิคะ แล้วข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่า มีต้นไม้ที่อยู่ข้างบนอ่ะ ตอนนี้เราก็หาพักพวกเราไม่เจอกันแล้วนะคะ หาป้าป้าไม่เจอแล้ว แรงกว่านั้นลูก โอเค ได้เลขอะไรคะ
สิบห้า สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดไหนคะ ไหนดู สิบเอ็ดค่ะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าค่ะ โอเค ค่ะ อ่ะ ของจ๋าอ่านก่อนเลยลูก อ่านให้ม้าฟังหน่อยเร็ว
ก่อน จ้ะถ้าไม่ถูกใจก็ไว้นี่นะคะ
วง
ถือว่าโอเคใช้ได้ลูก แต่ถ้าไม่ดีก็ทิ้งทุกอย่างไว้ตรงนี้ก่อน แม่ชีบอก ค่ะ ต่อไปแพตตี้ค่ะ
ที่สิบเอ็ด เสร็จตัวไม่มัวหมอง เหมือนจันทร์ส่องผ่องใสในเวหา
ว้าว
ที่เมฆลอยถอยพรากจากนภา ดูท้องฟ้าโชติช่วงเพราะดวงจันทร์ ผลสนองต้องตามความประพฤติ ที่คนยึดปางก่อนมาผ่อนผัน ผลอันงามตามมีพอดีกัน ภายหน้านั้นเห็นดีจึงยิ่งอุดม
อุ้ยขนลุก
ความเดิมแท้แม่ลูกแสนถูกจิต
อืม
สิ่งที่คิดบำเพ็ญเป็นเสร็จสม ถามถึงคู่ร่วมใจว่าได้ชม ตามนิยมกาเมปเวณี ทั้งพวกพ้องน้องพี่ลูกหนี้จบ จะต้องพบแท้เที่ยงไม่เลี่ยงหนี สิ่งเป็นลาภดีงามตามที่มี ความคดีสู้ได้ไม่แพ้เอย
เป็นไง ลูก
Just like a full moon ดีมาก
ดีไหมคะลูก แพตตี้เลิศมาก ขอให้ปัง ขอให้เฮงนะลูก
ปฏิอ่านภาษาจีนให้ฟัง
ลูกปังๆนะคะ รู้ไหมคะลูก อืม ปังๆทำให้ดีที่สุด มีงานอะไรเข้ามาก็ทำให้ดีที่สุด
Just like a full moon
เข้าใจนะ
covered by cloud for some
โอเค ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ
moon.
พระนอน มาถึงแล้วค่ะ พระนอน อ้าวไม่ใช่ อันนี้ค่ะ นั่นหลวงพี่ หลวงพี่ ไม่ไหวแล้ว หลวงพี่เหนื่อย บาปกรรมไหมเนี่ยเรา อ่า อันนี้ พระนอนสวยมาก ขอโทษค่ะ โอ้ว้าว โอ้ my god โอ้ my god ฉันจะเป็นทวิภพ โอ้ย ผ่านอุโมงค์ หืม ใครจะเป็นเบลล่าคะ เบลล่า
มาจะล้ม
อ้าว ไม่ดูพื้นเหรอลูก เป็นไงบ้าง เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะลูก โอเค เจ็บไหมลูก สวยมาก
ทางขึ้นตรงนั้นยังมีอีกนะคะ
ดีไหม สวยมากๆ
แต่ว่าเขามีทางขึ้นไปข้างบนด้วยแต่ว่าเขาปิดไปแล้ว
อ๋อ ดีแล้วค่ะลูก ดีแล้วค่ะ ป้า แพตตี้เสี่ยง เซียมซีได้โคตรดีเลย ดีมากด้วยแบบว่า
ถ้ากลับแล้วนะ
กลับไปจะกลับ เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับลูกไป
ไม่อยากไปรีสอร์ทแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ ก็ขอ ขอถ่ายวิวบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะคะ
อยากไปรีสอร์ทแล้ว
แล้วก็เดี๋ยว
อยากไปรีสอร์ทแล้ว
เหมือนเข้ามาในแบบว่าอีกภพหนึ่งเลยเนาะ ประตูเนี้ย ประตูข้ามมิติ เมื่อกี้ได้เห็นพระนอนไหมคะ
เรื่องกล้องเรื่องกล้อง
พระนอนจริงๆตรงนู้นเราถ่ายบาปกรรมไหมเนี่ย
ก็มีคนบ้าอยู่ข้างนะคะ
พระหลับพระหลับพระนอน
เยอะเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะปิดด้วย แล้วเราก็เมื่อยด้วย
ขอลงไปพี่ต้าค่ะพี่ต้าพามาลงไปทางนี้หน่อยลูกไปเป็นตากล้องให้หมาม่าหน่อยนำไปหน่อยค่ะ ไปไปไหนมาถือให้ อืม อันนี้ข้างล่างมีอีกเหรอคะมีที่ไปเหรอลูก
ข้างล่างมีอีกค่ะแล้วก็แต่ว่าจะมันจะมีข้างบนไปแต่ว่ามันไปไม่ได้แล้วเขาปิดค่ะ
เหรอคะอ๋อโอเคเดินนะ อ๋อมันมีทางขึ้นข้างบนเหรอคะลูก วันนี้นะคะ เปิดแฟลชก็อาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในถ้ำนะคะเป็นถ้ำที่สวยมากถ้ำเขาหลวงนะคะอย่าตกใจนะเหมือนจะมืดแต่จริงๆแล้วไม่มืดนะ พอมองทางเห็น ก็มีผู้นำทางตัวน้อยพี่ต้า วันนี้เป็นไกด์แทนเจเจฮะเจเจเขาถ่ายคลิปอยู่
มันมีรูด้วย นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปแล้วก็เขาบอกว่าพุทธังสังฆังอะไรก็ไม่รู้แล้วให้เอาสตางค์ใส่ใส่ตู้
เหรอคะโอเคขึ้นเลยค่ะลูก อ่าโจทย์เก่า บันได โอเคนี่ไหว้ฤาษีก่อนเร็วค่ะไหว้ฤาษีหน่อยลูก ไหว้แล้วเหรอคะป่ะอ๋อนี่ไงคะทางบันไดทางขึ้น ไหว้ฤาษีก่อนนะคะ ขอ ขอให้หนูประสบผลสำเร็จขอให้ ลูกๆของหนูได้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สิ่งอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปเร็วๆขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบันไดที่เขาจะขึ้นข้างบน
บันไดชันมาก
นี่นะคะมันจะมีบันไดทางขึ้นตรงนี้อีก
อยากกลับแล้วอะ
ไปไปพี่
บันไดชันมากดูดิ
แต่เขาปิดแล้วนะคะ
มันชันมากมันแบบ
ตรงนี้ค่ะที่เขาจะขึ้นไปข้างบน เพื่อไปอยู่ข้างบนนู้นแต่ว่าเขาปิดแล้ว
มันจะมันมันมีประตูอยู่ตรงนั้นนะ
เหรอคะ
นั่นนะ
โอเคงั้นเราก็กลับแพตตี้ไหว้ฤาษียังคะลูก
ว่าเลยว่าเลย
ไหว้ฤาษีค่ะลูก เปิดแมสหายใจหน่อยปะหายใจไม่ทันเลย วัยรุ่นพักก่อน เมื่อกี้ค่อยล้มหน่ องล้มมาอ้อนใครได้บ้าง ขอบอก แล้วไม่มีผ้าใบเตี้ยมาด้วย ตาย ตายแล้ว ขาสั่นอีฟ้าขาสั่น เดี๋ยวขอดันตูดคนก่อนนะ กลัวจะล้มมันหงายหลัง ตอนนี้เราก็ยังไงคะ ขาลากกันไหมลูก ขาลากเลยเหรอคะ
เดินไปเดินกลับเพราะว่า
ป๊าป๊ารอแล้วครับป๊าป๊ากลัวไม่ได้ขึ้นรถป๊าป๊าไปก่อนแล้วกลัวไม่ได้ขึ้นรถ ป๊ารอก่อนเข้าคิวแรกเนี่ย ใจเย็นๆสิคะ คนละฝั่งของเขากี่คน
สามท่านมาด้วยกันใช่ไหมคะ
เขาสี่คนเราห้าคนพอดีเลย หมดหมดหมดค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะเขาถอยค่ะเขาถอยอย่าขึ้นไป เดี๋ยวเรากลับทริปนี้เรากลับกันแค่นี้นะคะบ๊ายบายก่อนเร็วเดี๋ยวไปต่อที่ทริปหน้านะคะคลิปหน้านะบ๊ายบายบ๊ายบายเลิก
นะคะนั่งรอ